ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะมากับลูกพี่จะกลับเข้าไปในดินแดนที่เราต้องตามล่าหาต้นไม้หายากกัน ก่อนหน้านี้เราเคยไปเล่นกันแล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมฮะด่านต่อไปที่เรากำลังจะไปมันเป็นด่านต้นไม้ลาวาทุกคน วันนี้มากับลูกพี่จะไปตามล่าหาต้นไม้หายากกันต่อ ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอต้นไม้แปลกๆอะไรบ้าง Let's go โอ้ยพี่หลอก
มาโง่เรากลับมาตัดต้นไม้อีกแล้ว
ใช่แล้วพร้อมกับขวานนกแก้วคู่ใจกระตอกกระตอ ตอนเนี้ยหมามีตังไปด่านลาวาข้างๆได้แล้วอะ
ว้าวสุด <laughs> หมาโง่อย่าเพิ่งไปไหนข้างนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เว้ยทำไมมีกอริลลาครั้งที่แล้วไม่เห็นมีเลยลูกพี่
โอ้หมาโง่เหลือเป็น boss fight นี่ไงเรามาตีเล็บขบมัน
ว้าวจริงเราต้องต่อสู้
นี่ นี่นะ
เห็นนะต่อสู้กับกอริลลา
นี่นะ โอ้โห
ลูกพี่หมาไม่เห็นจะเตียวเข้าเลย
โอ้โหหมาโง่ตีเข้าทีละหนึ่งอ๋อโน่เราต้องคลิก 1,000 ที
เราจะสู้เขาไหวจริงๆเหรอ
หมาโง่870แล้ว860แล้ว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียวจะชนะแล้วหมาโง่
อีกนิดเดียวเมาส์จะพัง
<laughs> No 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 no
ลูกพี่อีกนิดเดียวเท่านั้น
หมาโง่นิ้วของฉันกำลังเจอ
กอริลลากำลัง ว้าวพี่ล็อกได้เพชรกระต่อยหนึ่งแล้ว
เอ้ยหมาโง่ได้เยอะอยู่นะได้หลายหมื่นอยู่นะเป็นแสนอยู่นะ
ว้าวแต่ทำไมที่หมาเก็บมันดูไม่กี่เม็ดเองอะ
ถึงจะไม่กี่เม็ดแต่มันได้หลายแสนอยู่
เฮ้ยพี่ล็อกเราลืมเอาสัตว์เลี้ยงออกมา
โอ้ใช่ใช่ใช่
นี่เลยแก๊งสัตว์เลี้ยงของหมาพร้อมไปประจันบานด่านใหม่แล้วลูกพี่พร้อมยัง
ลุยเลยหมาโง่ไปเลย
ไปเลยว้าวต้นไม้ลาวาแดงเดือด
โอ้หมาโง่ขออาวุธใหม่ก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ตีไม่เข้าเลยพี่ล็อก
โอ้โหหมาโง่อาวุธโคตรแพงเลยหมาโง่
ว้าวหมามีตังพี่ล็อก
จริงเหรอ
มาซื้ออันแรกได้พี่ล็อกดู
โอ้หมาโง่ขวานไฟลุกฉันขอซื้อบ้างฉันก็ต้องซื้อบ้างนี่แน่จะเกิกจะเกยนี่แน่
เรียกหมาว่า husky ขวานไฟ ปกปักปกปัก
ปกปากปกปาก
นี่คือของดีแล้วใช่ไหมลูกพี่
ใช่หมาโง่ฉันเมาไม่ไหวแล้วฉันต้องขอกินยาซะหน่อยวะ
เอ้ยใช่เราได้ของฟรีมาเพียบเราต้องใช้พี่ล็อก
นี่คูณ damage คูณเหรียญ จัดไป
หมาคูณทุกอย่างที่ขวางหน้าคูณเหรียญคูณ damage ลูกพี่เราไปดูไข่กันก่อนไหมอะว่าพี่ล็อกหมาเปิดไข่ได้
ไหนเปิดสิ
เปิดทีเดียว3 ฟองเลย ว้าวพี่ล็อก common ล้วน
นี่หมาโง่ดูของฉัน
ทำไมพี่ล็อกได้ของดีอะหมาได้ common ล้วนนะพวกนี้ยังเก่งกว่า common ที่หมาเปิดได้อีกอะ หมาเสียใจขอมาเก็บตังค์ก่อนนะทุกคน ลูกพี่หมามีตังค์เปิดใหม่แล้วคราวนี้แหละหมามั่นใจว่าหมาต้องได้ของดีแน่นอน
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์หมาง้อ
2%
กันเรียกปัจจัยเหรอ
ไปเลยหมาขออันโหดสุดๆอ่ะ Common มีอัน
<laughs>
common มาอันเดียวไม่ยอมอ่ะ ขอของเดียว common ล้วนพี่ร็อคมาได้ม็อบ common ขออีกสักที ขอ อีกสักที ลูกพี่หมาไม่เอาแล้วหมาม็อบ common มาเสียใจอ่ะ
หมาง้อแน่โดนฉันแน่ ฮึ จุ๊บ ฮิ
ลูกพี่ได้อะไรอ่ะ
คามัน
ว้าวสุดยอดไปเลยฮะหลังจากหมาทู่ซีหมาได้ตัวอะไรไม่รู้ดำๆ epic มาตัวหนึ่งพี่ร็อค
ไหนบอกไม่เปิดแล้วไงหมาโง่แอบไปเปิดจนได้นะเนี่ย
นี่ไงพี่ร็อค magma ball
ฉันก็มีอะไรจะโชว์อะไรหมาโง่ดูนะจ๊ะเน่
ว้าวพี่ร็อคได้ตัวอะไรหล่อเท่
Legendary
ทำไมพี่ร็อคได้ legendary แล้วผมได้แต่ common มาได้ม็อบ common จนเอามารวมร่างกันเป็นสีทองได้แล้วเนี่ย
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะแกเป็นลูกกระจอกไงล่ะแกก็ต้องได้ของที่มันเหมาะกับลูกกระจอกนะเซ่
ไม่มายังเหลือตังค์อีกหน่อยมาขอลองบ้างเผื่อมาได้ legendary เปิดฟองเดียวก็ได้ ไม่เอาแล้วพี่ร็อค ลูกพี่หมากลายเป็นหมาไฟลุก
เยอะหรอเท่
หมาไปเติมออร่าตรงเนี้ยมันเติมออร่าได้อะ
ว้าวหมาโง่นี่ไงของฉันเป็นน้ำแข็ง
ลูกพี่ทำไมลูกพี่มี legend 2 ตัว
อุ๊ยอุ๊ยแอบเห็นด้วยเหรออุตส่าห์ไม่บอกแล้วนะเนี่ย
แม่ไม่จะ ยังไม่มีอะพี่ร็อค
รีบเลยหมาโง่รีบเลย
ลูกพี่หมามีตังไป map ต่อไปแล้ว
โอ้โหรอคอยนานมาก
ไปกันเลยลูกพี่หมาเห็นตะไคร้และอะไรเหลี่ยมๆก็ไม่รู้อะ
โอ้หมาโง่หรือว่ามันจะเป็น
ว้าวนี่มันไมค์ครับนี่นะ
<laughs>
นี่แน่ตีต่อไม้
โอ้ยหมาโง่
โอ้โหนี่ขนาดขวานสุดยอดของด่านเมื่อกี้แล้วนะลูกพี่
ใช่หมาโง่ตีไม่เข้าเลยแต่ว่าแกมาเก็บของฟรีก่อนตรงนี้
ของฟรีว้าวมาได้ lucky boost พี่ร็อค
โอ้หมาโง่เรามาเปิดกันสักฟองไหมสัตว์เลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยถ้างั้นหมาต้อง boost โชคแบบสุดๆเพราะหมาวันนี้ดวงจุดจูมากๆขอของดีหน่อย ว้าวได้แล2 ตัวลูกพี่
เยอะหมาโง่
ลูกพี่ได้ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> อยากเห็นปะล่ะ
อยากเห็น
ชิงเฉิง
ลูกพี่ได้ legendary อีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วหมาโง่
ทำไมวันนี้หมาดวงจุดจูแต่พี่ร็อคดวงดีอ่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่าฉันเอาแมลงสาบไปปล่อยเมื่อเช้านี้
อ๋อพี่ร็อคทำบุญสุนทานเหรอ
<laughs> ใช่ฉันเอามาปล่อยในชักโครกกันนะ
มากระทืบแมงสาบประจำเลยเหรอ
นั่นไงหมาโง่แกเลยบาปกรรม <laughs> สมน้ำหน้า
โอ้โนอย่างน้อยหมาขอเปลี่ยนขวานใหม่ก็ยังดี
เปลี่ยนได้แล้วเหรอ
นี่ไงได้แล้วขั้นต่ำสุดโอตังหมดเลยฮะ ลูกพี่เราได้ขวานสุดยอดของด่านนี้แล้ว
เออใช่หมาโง่แต่แกยังไม่มี legendary สักตัวเลยเหรอ
หมาได้เยอะสุดแค่เนี้ยเป็น epic พี่ล็อก
ฮ่าหมาโง่โอ้ยฉันสงสารว่างั้นฉันจะให้แกสักตัวหนึ่งดีไหม
เอ้ยมาเอาของฟรีมาชอบ
แต่ก่อนอื่นแกต้องบอกก่อนว่าลูกพี่ร็อคสุดหล่อเท่เก่งสุดยอดผมจะขอติดตามพี่ร็อคเป็นลูกกระจอกตลอดไป
ลูกพี่ล็อกสุดเลทอผมจะขอติดตามเป็นลูกพี่พี่ล็อกตลอดไป
จัดไปอ่ะเอาไปซะ
ว้าวสุดยอดไปเลยผมมี legendary กับเขาแล้ว
เฮ้
นี่พี่ล็อกหมาจะโชว์แสงยานุภาพให้ดูเฉาะทีเดียวแตก โป้ง
โอ้สุดยอดถอดทีเดียวแตกมาโง่
ไปเลยแบบต่อไป
เฮ้ยโอ้โหมาโง่นี่มันอะไรวะเนี่ยป่ามืด
ว้าวมีต้นไม้ยักษ์อยู่ตรงกลางด้วย
มาโง่ประเด็นคือมันไม่มีต้นไม้ต้นอื่นเลยนอกจากต้นไม้ยักษ์อันนี้เด็หรือว่ามันจะเป็นต้นไม้ในตำนานที่เขาล่ำลือกันวะ
นั่นนะดิพี่ล็อกต้นไม้ใหญ่บิ๊กบึ้มเราต้องตัดเห็ดไหมอะตัดเห็ดได้ไหมอะ
ตัดไม่ได้มาโง่
เดี๋ยวมาขอดูขวานหน่อยว้าวขวานอันนี้หล่อเท่มีกลิ่นฟุ้งฟริ้งเหมือนมีเกสรดอกไม้พี่ล็อกอันนี้มันเป็นคาถาไม่ใช่ขวานแล้วเนี่ย
ใช่มาโง่แกมีตังค์แล้วเหรอ
มาไม่มีตังค์ซื้อคาถามาซื้ออันแรกได้
จัดไปมาโง่ลุย
จัดเลยพี่ล็อกดูดิขวานฟรุ้งฟริ้ง
มาโง่เราลองมาฟันต้นไม้ต้นใหญ่ดูไหม
จ่ายเจ้าบ๊อบบ๊อบ
จึ๊ก โอ้โห
โอ้โหพี่ล็อก
โอ้โหมาโง่ตัวเรา
โอ้ว้าว
<laughs> ตัวเราถลำเข้าไปในต้นไม้
พี่ล็อกมาต้องการสัตว์เลี้ยงตัวใหม่
เอามา
พร้อมไหมลูกพี่
พร้อมแล้วมาโง่จัดไป
1 2 3ขอของดีหน่อย ขอมอนล้วนอีกแล้วพี่ล็อกขออีกสักรอบละกัน ว้าวได้แลมาตัวหนึ่งพี่ล็อก
ว้าวสุดยอด
พี่ล็อกได้ตัวอะไรอ่ะ
นี่หมาโง่ฉันได้หนังสือ epic
ทำไมหมาได้แล้วแค่2ตัวที่เหลือกักตดตัวอะไรไม่รู้พี่ล็อก
โธ่หมาโง่วันนี้แกนี่มันช่างน่าสงสารจริงๆเลยไอ้ลูกกระจอก
ไม่ขออีกสักฟอง
เนี่ยดื้อด้วยนะดื้อด้วย
ว่าได้แลมาเพิ่มแต่ก็ไม่มีประโยชน์เลยพี่ล็อก หมาได้ขวานที่เป็นขั้นสุดยอดของแบบนี้แล้ว
ว้าวนี่ไงหมาโง่ฉันก็ได้นี่
เฮ้ยลูกพี่งั้นเราต้องตีต้นไม้แตกได้อย่างง่ายดายแน่นอน
ลองดูไหมล่ะ
ปกปักปกปัก
ปกปาก ปกปากโอ้หมาโง่ดูเลือดต้นไม้ดิปกปากปกปากหมาโง่แล้วตัวเราหายกับ
ว้าว
<laughs> ตัวเราหายก็ไปในต้นไม้เลยวะ
โอ้พี่ล็อกแป๊บเดียวมันจะตุยเย่แล้วพี่ล็อก
ใช่หมาโง่ว้าวสุดยอด
ว้าวสุดยอดร่ำรวยแต่ตังมายังไม่พอเป็นแบบต่อไปอะพี่ล็อก
แมปต่อไปมันเท่าไหร่วะ 10 SX เนอะย่อมาจากอะไรวะหมาโง่
เอาเป็นว่ามันเยอะมากพี่ล็อก
<laughs> นึกว่ารู้โถเอ้ย
ลูกพี่หมามีตังไปแมปต่อไปแล้ว
โอ้โหจัดไปเลยหมาโง่ฉันก็มีแล้ว
มาเห็นแต่ไกลเลยว่ามันเป็นแดนขนมลูกพี่
ต้นไม้ขนมหมาโง่จัดไป
ไปเลยว้าวนี่มันต้นช็อกโกแลตพี่ล็อก
ว้าวต้นช็อกโกแลตหมาโง่ตีเข้าไหมเนี่ย
โอ้ฟันไม่เข้า
ปุ๊บ <laughs> หมาโง่ช็อกโกแลตอะไรมันแข็งจังวะเนี่ย
เอ้ยแต่หมาพอจะตีลูกอมได้พี่ล็อก นี่แน่
เดี๋ยวหมาโง่แกเห็นอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยหมาเห็นกงล้อมหัศจรรย์
โอ้ยเขาบอก ready to spin จัดไปหมาโง่เรามีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงเทพด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยขอของดีหน่อยวันนี้หมาเกลือมาเยอะแล้วหมาขอแต้มบุญมาลงกับอันนี้ละกัน ขอของดีหน่อย หมาขอสัตว์ เกลือพี่ล็อก
ว้าวหมาโง่ดูฉันได้ตัวนี้ว่ะหมาโง่
ลูกพี่ทำไมลูกพี่ได้แต่ของดีทำไมวันนี้พี่ล็อกดวงดีพี่ล็อกบอกเคล็ดลับมาเดี๋ยวนี
ฉันบ้อกแล้วไงหมาโง่ว่าฉันเอาแมลงสาบไปปล่อยในโถส้วม
เพราะพี่ล็อกช่วยชีวิตแมงสาบงั้นเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ล็อกหมาอยากได้อาวุธแบบนี้
ไหนไหนดูซิอาวุธแบบนี้หน้าตาเป็นไง
ว้าวหน้าตามันเป็นลูกอมพี่ล็อกขนมแต่ราคามันโหดมากพี่ล็อกไม่มีตังค์
20 SX โอ้โนใครจะไปมีตังค์วันนี้ไหนสัตว์เลี้ยงแล้วกันสัตว์เลี้ยง
เปิดไข่แล้วกันพี่ล็อก
จัดไปโอ้หมาโง่ฉันมีตังค์เปิดไข่อยู่
ขอของดีหน่อย
จัดไปเลย 3ฟอง
ว้าว common ล้วนพี่ล็อก
นี่ดูฉันสกอนจะเกิกจะเกย อ๋อ
ว้าวพี่ล็อกมาได้แลนหนึ่ง
เฮ้ยโอ้หมาโง่ฉันก็ได้แลอันหนึ่ง
ว้าวพี่ล็อกมาได้แลสองอันเอาซ้ำมาทำไม
<laughs>
เฮ้ยหมาไม่ยอมขออีกทีหมาอยากได้ legendary บ้างโอ้ common ทั้งนั้นเลย ลูกพี่เราได้ candy cane ลูกอมมาตีต้นไม้ปักๆแล้ว
เอามาดูดดมอมเลียเองได้ไหมหมาโง่ฉันเริ่มหิวว่ะ
เฮ้ยไม่ได้พี่ล็อกมันคืออาวุธอย่าเอาไปกินเด้
เออฉันอยากเอาไปทำอะไรรู้ไหมหมาโง่
เอาไปตีหน้าพี่ล็อก
ไอ้หมาโง่ทำไมเดี๋ยวนี้แกไวจังเลย
นี่เราตีต้นคริสต์มาสต้นช็อกโกแลตกันได้แล้ว
ปกปากปกปาก
ภารกิจเราคือต้องไปตีต้นไม้ขนมหวานนั่นน่ะ
นะโอ้โหหมาโง่ต้นบิ๊กเบิ้ม
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นว่าเราต้องตีได้แน่นอน
ลองดูก่อนไหมหมาโง่อย่าเพิ่งรีบเชื่อมั่นเลย
เนี่ยต้นข้างๆเราเลยพี่ล็อกพี่ล็อกดูดิต้นไม้มันน่ารักน่ากินมากเลยโอ้โห
นี่แน่ โอ้โหหมาโง่เลือดมัน200 100 QD คืออะไรวะ
ที่แน่ๆคือมันไม่ลดเลยพี่ล็อก
<laughs>
2 hours later.
ปกปักลูกพี่
หมาโง่หลังจากทำงานหยอดกระปุกวันละ5 บาทมานานนี่ฉันไปถอยขวานช็อกโกแลตมาแล้วเว้ย
หมาก็ได้แล้วพี่ล็อกหมากำลังเอามาปกปักต้นคริสต์มาสขนมหวานอ่ะ
เลี้ยวเข้าหมาโง่ปัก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 
26แล้วพี่ล็อก
โอ้โอ้
ปกปักปกปัก
ปักปัก ปักปัก
โอ้น้อยกว่า20แล้วลูกพี่
18แล้วหมาโง่
เราจะพิชิตต้นไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแมปขนมหวานได้แล้ว
หอยจ้ะ เจ๊หมาโง่
หมาอยากกินจุ๊บปะจุ๊บสีฟ้าบนนั่นมากเลยอะ7แล้ว 6 5 4 3 2 1
หกแล้วมังโง่ ว้าวเจ๊
เจ ว้าวพี่ร็อคไม่ได้ตังค์เยอะมากพี่ร็อคเรามีตังค์ไปซื้อขวานขั้นสุดยอดยัง
ยังเลย
อ่ะฮือ
ต่อให้เรามีตังค์เยอะแค่ไหนเราก็ยังผ่านไปด่านต่อไปไม่ได้อยู่ดี
โอ้ฮือ ลูกพี่หมามีตังค์ซื้อขวานสุดยอดแล้ว
มันได้เวลาแล้วล่ะมังโงที่เราจะเปลี่ยนขวาน
นี่เลยว้าวขวานชมพูมุ้งมิงฟุ้งฟิงพี่ร็อคหวานแหววมากอะ
ไหนมังโงเราลองไปลุมกันเฉาะไอ้ต้นไม้ต้นขนมยักษ์ต้นนี้ดิ
นี่เลยต้นขนมยักษ์
ปกปัก
ว้าวพี่ร็อกรถเร็วมาก
ว้าว แป๊บเดียวอย่างนี้น่าจะไปแมปต่อไปได้แล้วมังโง่
สุดยอดพี่ร็อคมาไม่มีตังค์เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บ
นี่ไงมังโง่เราก็ตีต้นนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็มีตังค์
ได้เลยพี่ร็อคโอ้โหแป๊บเดียวครึ่งทางแล้วพี่ร็อค
สุดยอดไปละฮะ
คนละเรื่องกับเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ครึ่งชาติพี่ร็อค ดูดิพี่ร็อคมันกำลังจะแตกแล้วสุดยอดต้นไม้โหดสุดของแบบนี้
แค่ต้นเดียวก็เกือบได้ตังค์ไปแมปต่อไปเลยทีเดียวเชียวละมังโง่
ว้าว ลูกพี่หมามีตังไปแมปต่อไปแล้ว
ลุยกันเลยมังโง่แมปต่อไปเป็นแมปญี่ปุ่นอะ
ไปเลย
โอ้ยมังโง่ต้นซากุระเต็มเลยหอยคนวะหอยหนันดูก็ดอจิกมังกะ
ว้าว เฮ้ยพี่ลองดูดิไข่มันเป็นซามูไรอะ
เฮ้ยฟองละ20 SP มังโง่
ไหนมาอยากดูว้าวพี่ลองดูดาบดีดาบคาตานะมีสายฟ้าสีเหลืองด้วย
เชิญนี่มันดาบของเซนิสึนี่หว่ามังโง่
โอ้แพงมากพี่ล็อก
ไม่มีปัญญาซื้อจ้ะ
โอ้โหดาบอันนี้มีเหมือนไส้เดือนสลบอยู่บนนั้นด้วยพี่ล็อก
<laughs> ใจเดือนเลยแหละ
อันนี้มันดาบไอรอนแมนพี่ล็อก
ว้าวหล่อเท่มังโง่แต่เราไม่มีปัญญาซื้อสักอันมังโง่มานี่เร็วตรงนี้มันมีเขียนแล้วว่า crafting ด้วย
ว้าวมันคืออะไรอะพี่ล็อก
โอ้นี่นี่เองวัตถุดิบที่เราเก็บมาตั้งแต่เริ่มเกมมันสามารถเอามา craft ของตรงนี้ได้
อ๋อไอพวกที่เราได้นั่นเอง
ใช่แล้ว
คาบยังไงอะ
เนี่ย ได้ไหมมังโง่
คาบไม่ได้สักอย่าง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมังโง่ก่อนจะจบคลิปฉันขอเปิดสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งละกันตัว2ตัว
เฮ้ยลูกพี่เปิดโชว์หมาเหรอ
เปิดโชว์ลูกกระจอกนี่แหละ
หมาตัดต้นซากุระรอพี่ล็อก
เอาละฟองแรกไปใช่ปะ ฮ่า เฮ้ยคนว่าเฮ้ย อ๋อ ไม่ออกสักทีวะเหนื่อยแล้วนะ หอยใช่ปะ โอ้ แหลกเหลือเกิน
ทำไมไข่พี่ล็อกมันช้าขนาดนั้นนะ
ว้าวมาโง่ฟองแรกได้โอนิรอเท่เอาอีกฟองแล้วกัน อ๋อยะอีกฟองหนึ่งออกอะไรออกอะไร ออก ฟองที่ออกก็คือ
ก็คือ
uncommon
เฮ้ยลูกพี่หมามาแล้วหมามีตังค์แล้ว
อันแหนแหมแหมแหมกลัวนอนไม่หลับใช่ไหม
เฮ้ยหมาอยากได้นักรบญี่ปุ่นขอของดีหน่อยหมาเกลือมาทั้งคลิปแล้วอ่ะขอของดีหน่อย
เกลือแน่นอน
ว้าวพี่ล็อกหมาได้แลตัวหนึ่งลูกพี่ดูดิ
เจ้ยหล่อเท่
หมาได้ดอกไม้เกลือมา2 ดอกแล้วก็ได้ปีศาจหน้ากากยักษ์ครับพี่ล็อกถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย
บาย